สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ เกี่ยวกับการใช้คำพูดในการสื่อสารและการใช้ภาษาเขียนในการเขียนงานต่างๆ นั่นเองนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดู การพูดก่อน ในการพูดการเขียนเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเรามากนะคะ ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เพราะเราเนี่ยทั้งใช้การพูดและการเขียนในการใช้แสดงความคิดเห็น ความรู้สึกของเรา และถ่ายทอดความรู้แก่ผู้อื่นด้วย ดังนั้นเราเนี่ยจึงจำเป็นที่อย่างยิ่งนะคะ ที่ผู้พูดและผู้เขียนเนี่ยต้องพิจารณาและเลือกสรรถ้อยคำเนี่ยสำนวนภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และสถานที่นะคะ โดยภาษาพูดเนี่ยมันเป็นภาษาที่ใช้พูดจากันไม่พิถีพิถันในการใช้หลักภาษามากนักนะคะ สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ใช้ในหมู่เพื่อนฝูง ก็คือในการที่เราใช้พูดสื่อสารกันในชีวิตประจำวันเนี่ยมันคือภาษาที่เราใช้พูดกันนะคะ ในการเขียนนวนิยายและการติดต่อสื่อสารกัน ซึ่งเป็นอย่างไม่เป็นทางการ อย่างไม่เป็นทางการนะคะ ใช้ภาษาที่เป็นกันเอง สุภาพ คำนึงถึงบุคคล และกาลเทศะ จึงเป็นโอกาสที่ผู้พูดและผู้ฟังได้สื่อสารกันโดยตรงนะคะ ได้สื่อสารกันโดยตรง ใช้ในโอกาสที่มีการสนทนา สัมภาษณ์ อภิปราย พูดรายงาน โต้วาที การซื้อขายนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงเป็นโอกาสที่ผู้พูดและผู้ฟังได้สื่อสารกันโดยตรง ตัวอย่างภาษาพูดนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้ว เช่น เป็นไง เอาไงดี จริงๆแล้ว งานยุ่งชะมัด ขนมลูกนี้อร่อยจัง ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะเลย ข้อสอบนี้กล้วยมาก ถ้าเกิดมาเป็นภาษาภาษาเขียนเนี่ย เราก็จะไม่ใช้ว่าข้อสอบนี้กล้วยมาก เราจะใช้ว่าข้อสอบนี้ทำไมลูก ง่ายมาก ตัดคำว่าเปลี่ยนคำว่ากล้วยทิ้ง เพราะคำว่ากล้วยมันเป็นภาษาพูด ไม่ใช่ภาษาเขียนนะคะ เราไม่สามารถเอาคำว่าข้อสอบนี้กล้วยมากเนี่ยไปเขียนในงานวิชาการต่างๆได้ อ่ะ เราลองมาดูภาษาเขียนกันบ้าง ภาษาเขียนเป็นภาษาที่เคร่งครัดต่อการใช้ถ้อยคำและคำนึงถึงหลักภาษา เพื่อใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้อง และใช้ในการเขียนมากกว่าการพูด ส่วนใหญ่จะใช้ในการเขียน เพราะว่าการใช้ภาษาเนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงหลักภาษา คือต้องต้องใช้ให้ถูกหลักนั่นเอง ต้องใช้ถ้อยคำสุภาพ เห็นให้เขียนให้เป็นประโยค เลือกใช้ถ้อยคำเหมาะกับบุคคลและกาลเทศะ เป็นภาษาที่ใช้ในพิธีการ และเป็นการ และเป็นทางการ ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยหรือการเล่นคำ จนกลายเป็นการพูดหรือการเขียนเล่นๆนะคะ การเขียนเนี่ยใช้ในโอกาสที่มีการบันทึกข้อความจากการฟัง การแสดงความคิดเห็น แสดงความต้องการ แสดงความรู้ในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การบันทึกรายงานการประชุม การบรรยายเหตุการณ์จากประสบการณ์ การเขียนบทความสารคดี จดหมาย ย่อความ เรียงความ เอกสารประกอบการพูด การกล่าวรายงาน และการกล่าวปราศัยนะคะ ตัวอย่างภาษาเขียน ขนุนผลนี้มีรสชาติอร่อยมาก วันนี้คุณแม่ต้องไปพบแพทย์ ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด ข้อสอบนี้ง่ายมาก ข้อสอบนี้ง่ายมาก อ่ะ เรามาดูตัวอย่างตารางเปรียบเทียบภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะ อ่ะ นักเรียนดู ขนุนลูกนี้มีรสชาติอร่อยจัง นักเรียนเห็นคำว่าลูกไหมลูก ถ้าเป็นภาษาเขียนเราใช้ว่าขนุนผลนี้มีรสชาติอร่อยมาก เราจะไม่ใช้คำว่าจัง เพราะจังเป็นในภาษาพูดไม่ใช่ภาษาเขียนนะคะ วันนี้คุณแม่ต้องไปพบหมอ วันนี้คุณแม่ต้องไปพบหมอ ได้เห็นคำว่าหมอไหมลูก หมอเป็นภาษาพูด ถ้าภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าพบแพทย์ พบแพทย์นะคะ ที่ริมคลองมีต้นไม้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เป็นภาษาพูด ที่ริมคลองมีต้นไม้มากมายหลายชนิด อันนี้เป็นภาษาเขียน อันนี้เป็นภาษาเขียนนะคะ ข้อสอบนี้กล้วยมาก ถ้าเป็นภาษาเขียนเราใช้คำว่าง่ายมาก เห็นไหมคะ มันมีความแตกต่างกัน มีความแตกต่างกันนะคะ นักเรียนต้องต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือภาษาพูด อะไรคำไหนคือภาษาเขียนนะคะ อ่ะ เรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน วันนี้ครูมีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนและฝึกทำกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเดิมนักเรียนก็ลอกโจทย์จากใบงานเนี่ยลงสมุดนะคะ ถ้าเสร็จแล้วถ่ายรูปคู่กับตนเองนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์นะคะ ส่งเข้ามาในไลน์สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ